ระบายสีปลาคาร์ฟประเดิมสมุดสเก็ตเล่มใหม่กัน มีนไป เอฟ สมุดสเก็ตมาค่ะ ปกสวยมาก ราคาหลักสิบเอง เนื้อกระดาษหนามีหกสิบหน้าเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าหนาเท่ากระดาษร้อยปอนด์ไหม ดูจากด้านข้างหนาขนาดนี้ โอ้โห แต่ละแผ่นจะหนาขนาดไหน วันนี้จะมา test ระบายสีลงสมุดให้ดูนะคะว่าซึมไหม มิ้นสั่งไซส์ สิบหก เค มานะคะ จะเล็กกว่า เอ สี่ เล็กน้อย นึกว่าจะเล็กกว่านี้ ไปลองระบายสีกันเลยดีกว่า วันนี้พาเจ้าเหมียวมานั่งเป็นเพื่อนวาดรูปด้วย ขมุกขมัวไปนิด เนื่องจากลูกสาวจูงเล่นไปทั่วบ้านเลยค่ะ เจ้าเหมียวตัวนี้เนี่ยเป็นตุ๊กตาตัวแรกที่เก็บเงินซื้อมาตอนมอต้น ตอนนั้นตัวละสามร้อยกว่าบาทค่ะอยากได้มาก คิดดูสามร้อยกว่าบาทเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว มันนุ่มนิ่มเหมือนแมวจริงๆเลย รักมาก อยู่ด้วยกันมาแล้วยี่สิบปีนะเนี่ย ยกให้เป็นตุ๊กตาของลูกสาวแล้วค่ะ สาวน้อยก็ทำกับข้าว เล่นของเล่นจูงเดินทุกวันเลย วันนี้ที่วาดปลาคาร์ฟพอนึกขึ้นได้ว่าเมื่อสมัยก่อนนู้นเคยเลี้ยงปลาคาร์ฟค่ะ ตัวหนึ่งเป็นสีส้มอมเหลืองฉลาดมาก มาดูที่หัวปากกากันก่อนนะคะ เวลาเราระบายสีที่มันยังไม่แห้งนะ สีมันจะติดขึ้นมาที่ปากกาแบบนี้ด้วย ถ้าสีเพี้ยนก็ให้เอาไประบายบนกระดาษเปล่าค่ะ เพื่อเคลียร์สีออกนะ มาต่อเรื่องปลาคาร์ฟกันดีกว่า เวลาเราเอามือจุ่มน้ำเนี่ยเขาจะว่ายถอยหลังมาแล้วก็เอาตัวมาถูมือเราทุกวันเลย มีวันหนึ่งไฟดับแบบดับนานมาก ดับตั้งแต่กลางวันยันดึกเลยค่ะ น้องขาดอากาศหายใจ กว่าไฟจะมาก็หงายท้องไปซะแล้วค่ะ เสียใจมาก เพราะว่ารักน้องมากเลยนะ เคยวาดรูปน้องไว้เมื่อสิบปีก่อนค่ะ ตอนนั้นยังใช้สีไม่เก่ง ยังวาดรูปไม่เก่งด้วย วาดแบบไม่สนสเกลไม่สนอะไรเลยนะ เป็นการวาดที่มีความสุขดีค่ะ เวลาผ่านไปเปิดมาเจอสมุดเล่มเดิม ภาพนี้มันก็ย้อนกลับมานะ เราก็แอบขำในความบูดเบี้ยวที่เคยวาดเอาไว้ แต่เราก็ค้นพบว่าความสุขในตอนนั้นที่เราได้วาดสิ่งที่ตัวเองรัก มันก็เป็นภาพความทรงจำที่ดีไปอีกแบบเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพเวอร์ชันเก่าหรือภาพเวอร์ชันนี้ เราก็รักภาพของตัวเองเท่าๆกันนั่นแหละ ต่างกันที่เวลาผ่านไปเราได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆที่ทำให้เราวาดรูปได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ภาพออกมาดูสมดุลมากขึ้นนะ การวาดรูปเป็นทักษะค่ะ เมื่อเราฝึกฝนบ่อยๆ มันก็จะเกิดความชำนาญ เราจะรู้ว่าจุดไหนควรวาดอะไร จุดไหนควรลงสีแบบไหน เราจะสนุกกับการวาดรูปมากขึ้นเมื่อเราหายกลัวค่ะ เคยกลัวไหมคะ เวลาแบบวาดรูปแต่รู้สึกว่ากลัวจะไม่สวย กลัวจะเบี้ยว กลัวทุกอย่างเลยค่ะ สุดท้ายเราก็ไม่กล้าวาดมันออกมานะ เมื่อเราได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆค่ะ ทำให้ความกลัวเหล่านั้นน้อยลงค่ะ เราก็จะวาดรูปที่เราอยากวาดออกมาได้หลากหลายมากขึ้น และก็ได้ภาพที่เรารู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับความต้องการของเรามากขึ้นด้วยนะ มีนก็เคยกลัวการวาดค่ะ เพราะว่าวาดแล้วรู้สึกว่ามันเบี้ยว ตอนนั้นก็รู้สึกว่าไม่อยากจะหยิบสมุดขึ้นมาวาดอีกค่ะ เพราะวาดเท่าไหร่ก็ไม่สวย เหมือนเราตั้งธงในใจว่าเราอยากจะวาดให้สวย แล้วพอมันวาดไม่ได้ในครั้งแรกๆเนี่ยเราก็ไม่อยากวาดใช่ไหม แต่พอเวลาผ่านไปค่ะ ลองกลับมาวาดใหม่ด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไปนะ มีนวาดเพราะอยากวาดค่ะ มีนวาดแล้วมีความสุข วาดแล้วผ่อนคลาย ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราค่อยๆก้าวไปทีละขั้น ค่อยๆวาดและสวยขึ้นไปในทุกๆวัน เรามีความสุขกับแบบนี้มากกว่า พอเวลาผ่านไปนะย้อนกลับไปดูรูปตัวเองค่ะ มันก็สวยขึ้นเรื่อยๆตามลำดับจริงๆนะ แต่มันอาจจะยังไม่สวยเท่ากับธงที่เราตั้งเอาไว้นะว่าเราอยากให้สวยถึงขั้นไหนค่ะ แต่ว่ามันสวยขึ้นก็ดีแล้วนี่นา อยากฝากให้มือใหม่ทุกคนที่หัดวาดนะคะ ค่อยๆเริ่มไปทีละนิดนะ ไม่ว่าเราจะทำงานฝีมือแบบไหนนะคะ การฝึกฝนช่วยให้เรารู้เทคนิคแล้วก็ทำทุกอย่างออกมาให้ดีขึ้นได้นะคะ อย่าเพิ่งกลัวในก้าวแรกนะ เราก้าวไปเรื่อยๆค่ะ และเราจะเห็นพัฒนาการของตัวเองที่ดีขึ้น เมื่อเราฝึกสังเกตและปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ เป็นกำลังใจให้นักวาดมือใหม่ทุกๆคนเลย มาสนุกกับการวาดไปด้วยกันนะคะ ต้องไว้เสมอค่ะ วาดรูปให้มีความสุขนะคะ แล้วเราจะสนุกกับการวาดรูปนะ เรื่องโครงสร้างแสงและเงานะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญนะ ควรเรียนรู้เป็นอันดับแรกเลย สำหรับปากกานะคะ มีนใช้เซตนี้เลยนะคะ พิกัดเดี๋ยวจะแปะเอาไว้ใต้ลิงก์ทั้งสมุดและปากกาเลยนะ ให้การวาดรูปเป็นเรื่องง่ายเพราะ
เมื่อชานีแต่ว่าอยู่ง่ายๆ